สวัสดีครับคุณจงรักครับ
สวัสดีครับ
ก็มารับนาฬิกาที่ส่งซ่อมไปแล้วนะครับผม
ครับ
ในเบื้องต้นนะครับ งานเป็นยังไงบ้างครับคุณจงรักครับ
ก็ผมก็เห็นแล้วก็ถือว่าประทับใจครับ
อันนี้คุณจงรักไม่ทราบว่าเข้ามาที่ Magnano ได้ยังไงครับผม
ก็สาเหตุที่ว่ามาเนี่ยก็พอนาฬิกาเริ่มมีปัญหา
ครับ
เราก็ดูใน YouTube แล้วก็มาสะดุดที่คุณรณชัย
โอ้ครับขอบคุณครับ
อันนี้เป็นเรื่องจริงเลยนะอันนี้พูดจากใจจริงเลยไม่ได้ยกไม่ได้ยอที่อื่นไม่อยากดูพอเห็นคุณรณชัยนี่ก็ถือว่าคือการพูดการเจรจาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดูและน่าเชื่อถือ
ครับผม ครับ ครับผมแนะนำลูกค้าท่านอื่นบ้างไหมครับผมเผื่อมาใช้บริการได้
ก็ก็มีอยู่อย่างหนึ่งนะนาฬิกาของใครที่มีปัญหานะให้มาสายตรงกับคุณรณชัยเลยก็คงจะไม่ผิดหวัง
ครับ
การต้อนรับหรือหรือการดูแลนี่ถือว่าจัดอยู่ที่ประทับใจมาก
ต้องขอขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดเลยนะครับที่มาส่งซ่อมกับ
ครับ
Magnano โดยตรงนะครับมีอะไรปัญหาเรื่องนาฬิกานะครับมาให้ Magnano ดูแลให้ตลอดได้เลยนะครับ
ใช่